ในคลิปนี้ผมจะลองเอาสิ่งที่พูดคุยกันในคลิปเก่าๆนะครับ เอามาทดลองดูในคลิปนี้ดูว่ามันจะมา ต่อยอด ไปได้ยังไงบ้างนะครับ สำหรับกระดูกแขนท่อนบนหรือ humerus นะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้านะครับในแขนข้างขวาเนี่ยถ้าเป็นด้านนอกเนี่ยจะมีลักษณะทรงกลมตรงข้อศอกกันนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็น เหมือนร่องของลูกรอกให้ตัวกระดูก ulna เนี่ยมันสามารถที่จะล็อกตัวเองอยู่ได้ ก็คือจะมีลักษณะเหมือนเขียนคำว่า on O N on นะครับในแขนข้างขวา แต่ถ้าหากว่าเป็นแขนข้างซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นคำว่า no N O no พอจะนึกภาพออกไหมครับ จะได้จำได้นะครับไม่สลับกัน อันนี้ผมจะเริ่มเขียนจากกล้ามเนื้อ brachialis ก่อนนะครับ ที่เริ่มเขียน brachialis ก่อนก็เพราะว่ามันอยู่ด้านในสุด มันจะถูก biceps brachii เนี่ยทับอยู่ทีหนึ่ง biceps brachii ก็จะแบ่งเป็น 2 หัวนะครับ เป็นกล้ามเนื้อ 2 หัว ที่มาจับอยู่ที่กระดูก radius ส่วนกล้ามเนื้อ brachialis เนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ มันจะจับ อยู่ที่กระดูก ulna นะครับ จุดเกาะปลายมันที่กระดูก ulna แล้วก็อันนี้ coracobrachialis นะครับจำได้ใช่ไหมแล้วก็มาเริ่มที่กล้ามเนื้อหน้าอกนะฮะคือ Pectoralis major กล้ามเนื้อหน้าอกนี่ จำได้ไหมครับ มันจะมีมัดบนเนี่ยมันจะ ปิดทับมัดล่างอยู่ มันจะเหลื่อมๆกันอยู่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดเกาะปลายเนี่ยสังเกตไหมครับว่าจุดเกาะปลายเนี่ยมัดบนมันจะอยู่ข้างล่าง ส่วนมัดล่างจะอยู่ข้างบน นะครับ ในคลิป Pectoralis เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าคลิปที่เท่าไหร่ ลองไปหาดูนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอก อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ละ เป็น Deltoid กล้ามเนื้อหัวไหล่ก็จะ จุดเกาะต้นก็จะอยู่ที่ clavicle นะครับกระดูกไหปลาร้า แล้วก็ที่ scapula ด้วย ส่วนที่เป็นเงี่ยงออกมาที่จะเป็น acromion process อันนี้ก็จะเป็น brachioradialis แล้วนะครับ เป็น ลงไปที่แขนท่อนล่างแล้วนะ ชายโครงนะครับ ลงมาที่โคนขา อันนั้นเป็นกล้ามเนื้อปีกนะครับ กล้ามเนื้อปีกก็จะเป็น latissimus dorsi เนี่ย latissimus dorsi ก็จะขึ้นมาเกาะอยู่ที่กระดูก humerus อยู่ด้วยนะครับ เป็นช่วงต้นๆของแขนเนี่ยแขนท่อนบนนะ อย่าลืมนะครับ biceps brachii เนี่ยช่วงต้นๆเนี่ย มันก็จะ พอจะเห็นการแบ่งแยกหัวของมันได้นะครับ ยิ่งถ้าใครบางคนที่ผิวหนังไม่ค่อยมีไขมันเนี่ย คือกลุ่มคนที่ควบคุมอาหารได้อย่างดีนะครับ พวกนักกีฬาต่างๆเนี่ย ผิวหนังจะบาง เมื่อผิวหนังบางเนี่ย มันจะทำให้เห็น กล้ามเนื้อค่อนข้างชัดเจน นะครับ สวยงาม ชัดเจนแล้วก็สวยงาม หรือใครจะลองเข้าไปดูใน Google ก็ได้ครับ ลองพิมพ์คำว่า ชิมแปนซีไร้ขนนะครับ มันจะมีชิมแปนซีที่ ผิวหนังพิการนะครับ คือขนมันจะร่วง นั่นแหละ เราจะเห็นกล้ามเนื้อมันได้อย่างชัดเจนสวยงามมากๆ แล้วมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ กล้ามเนื้อนี่ชัด เป๊ะมาก พอไม่มีขนปกคลุมแล้วเนี่ยโอ้โห งดงามมากๆครับ ตอนนี้ผมเอา สิ่งที่พูดคุยกันในคลิปเก่าๆนะครับ ลองเอามารวบรวมในคลิปนี้ก็คือในแต่ละส่วนแต่ละส่วน ไม่ว่าจะเป็นการเขียน ซี่โครง การเขียนกล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อหัวไหล่ กล้ามเนื้อไบเซปกล้ามเนื้อต้นแขนต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็พวก brachioradialis ต่างๆเหล่านี้ เอามารวบรวมไว้ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้จำได้ไหมครับ ระหว่างกล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ย มันจะมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ผมเน้นให้ดำเลย คือระหว่างกล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยมันจะไม่ได้ชิดติดกันนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่ง ลองเอามือสัมผัสดูก็ได้ครับ มันจะเป็นร่องบุ๋มอยู่นิดหนึ่งนะฮะ เวลาวาดภาพออกมาเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม อย่าลืมตรงนี้นะครับ มันก็เป็นเสน่ห์ของภาพเราได้อีกเหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้ก็ถือซะว่าเป็นการทบทวนเอาสิ่งที่ได้พูดคุยกันไว้เก่าๆนะครับ เอามารวมกันในคลิปนี้ ถือเป็นการทวนความจำนะครับ เพราะว่า พวกกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้มันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรเหมือนกัน หากเราไม่ค่อยได้วาดไม่ค่อยได้ฝึกนี่ก็ อาจจะมีลืมได้นะครับ ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ